มันดื้อป่ะครับเนี่ย มันดื้อป่ะ
ไปอีกแล้ว
มันยามันหลุดอย่าปีนเนาะ
<laughs>
เอาเบี้ยวมาเบี้ยวอีกนึงมา
โอ้โหนี่นี่เบลวันหนึงอยู่นี่บ่
เออ
บ่ดึงต้องต้องเอาซ่อนเอาเอาใต้ท้องเนี่ยเอาใต้ท้อง
บ่บ่พี่เอาต้น หามันไปไปผูกมันไว้ก่อน
เอา
ครับพอดีเราได้รับแจ้งจากประชาชนนะครับเข้ามาขอความช่วยเหลือลูกวัวตกน้ำนะครับที่ชุมชนเมืองน้อย เราก็เลยพร้อมอาสาสมัครกู้ภัยได้ออกไปที่เกิดเหตุนะครับ พบลูกวัว ประมาณห้าเดือนนะครับเพศผู้นะครับตกลงไปในคลองน้ำและมีการตื่นตระหนก ตกใจ เราไปถึงเราก็ หาวิธีครับหาวิธี โดยการใช้เบลต์ใช้เบลต์เข้าไปช่วยรอบแรกช่วยไม่ได้ครับเพราะว่าวัวมีการตื่น แล้วกลัวเป็นอันตรายต่อเราเราจึงหาวิธีคือใช้เบลต์ คล้องคอไว้ก่อนแล้วก็ให้ ให้อาสาสมัคร จับไว้แล้วก็อีกเรามีอีกเส้นหนึ่งคือเบลต์อีกเส้นหนึ่งคือมา คล้องตรงท้องครับตรงท้องของวัวแล้วก็รัดขึ้นแล้วก็ให้อาสาสมัครกู้ภัยดึง ดึงด้วยความลำบากครับเพราะว่ามันเป็นที่ลาดชันน้ำก็ลึกแล้วก็มีโคลนโคลนมันลึกด้วยครับ ถึงจะไม่ใช่ชีวิตคนแต่ก็มีคุณค่าครับชีวิตหนึ่งครับ
เขาไม่ได้คิดอะไรใส่ชุดขาวลงไปเลย
ครับ
เพื่อนเพื่อนเยอะไหมครับ เพื่อนคนเยอะไหม
โอ้เต็มตัวเลยครับเพราะว่าวัวก็ดีดใส่ครับ
ใช่ไหมครับ อืมตอนแล้ววัวนี่อ่าตอนนั้น มีอาการตื่นตระหนกขนาดไหนครับ
โอ้ตื่นตระหนกมากเลยครับว่าน่าจะเป็นเห็นชุดขาวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
เออ แล้วคลองคลองตรงนั้นลึกไหมฮะ
คลองลึกประมาณเมตรห้าสิบครับเมตรห้าสิบ
หลังจากนั้นก็เอาขึ้นมาใช้เวลาประมาณ
ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ
ถึงเอาขึ้นมาได้ใช่ไหม
ชั่วโมงหนึ่งถึงจะขึ้นได้ครับด้วยทุลักทุเลครับมันเป็นที่ลาดชัน
อืม
ครับถ้าเจอเหตุด่วนเหตุร้ายหรือช่วยเหลือต่างๆนะครับ ประสานมาได้ที่มูลนิธิสว่างคุณธรรมนะครับกู้ภัยมูลนิธิสว่างคุณธรรมนะครับ โทรศูนย์ที่สี่แปดหนึ่งสองแปดหนึ่งสองนะครับ ช่วยเหลือ